สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับผม
ดีครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้เราก็ได้ตามมาที่บ้านช่างจรวดเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องครับเพื่อที่มาตามแนวทางดีๆนะครับพี่น้องครับ เน้นนะครับพี่น้องครับแนวทางเท่านั้นนะครับเราจะมาตามแนวทางเด็กซองละล้านผ่านตลอดนะครับพี่น้องครับซองที่
ครับ
23/1 ครับพี่น้องครับวันที่ 15 ตุลาคม
ครับ
2568 ครับ
ครับ
ช่างจรวดคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องครับ สวัสดีครับช่างจรวดครับ
เอาดีครับมาเจอกันอีกแล้ว
ครับผม
รอบแดดร้อนหรือเปล่าครับ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้เนาะได้เพื่อ FC แล้วทนได้
ครับ
เรามาถึงซองที่23แล้วเดินทางมาไกลมากเลย มาแบบอยู่ยงคงกระพันนะ
ครับ
ครับผม
ซองที่ 23/1 วันพุธ
ครับ
ครับ เป็นซองเปิดแรกแขกมันเหมือนซองที่22 ผมว่า
ครับ ที่ FC ทุกท่านตั้งตารอ
มันคือเราก็จะเลย
ตั้งตารอมากเลย
ครับตั้งตารอ
เมื่อไหร่จะเปิดใหม่บางคนรอเปิดพอรอบสุดท้ายแล้วก็จะรอเปิดใหม่
ครับ
ครับ ครับเลขเนี้ยมันจะไป15เนาะ15ก็อยากให้ท่านโชคดี16ก็อยากให้ท่านโชคดีเหมือนกัน เลขจะตรงกันก็กับหลวงตาก็ดูเอาเนาะตรงนี้เพราะ เลขสวย
ครับ
ครับเลขมีสิทธิ์ตรงแต่ความที่เลขตรงกันทำให้ประหยัดงบ
ครับ
ซองล้านผ่านตลอดเดินทางมาถึงซองที่ 23/1
ครับผม
ครับซองที่22ก็ถือว่าโชคดี
อืม
สอบผ่านแล้วท่านเนาะ
ประมาณเนาะ
สอบผ่าน เป็นดีใจด้วยผมก็แสดงความดีใจด้วย
ครับ
แอด วิธีเรียบง่ายวิถีบ้านก็ แสดงความดีใจด้วย ตบมือกันลั่นเลยเข้ากันมาหลายรอบ
ครับ
ครับพลิกประวัติศาสตร์
ขอให้ FC ได้ถูกก็
ครับ โอ
ดีใจด้วยนะท่าน้เนาะ
ยดีใจแล้ว5 บาท10 บาทก็ดีใจ เป็นอย่างมาก บางคนทุนน้อยก็ค่อยๆซื้อไปตัวละ2 บาท5 บาท
ครับได้ 5 บาท 10 บาทก็ยังดีครับ
ครับ
ครับก็ถือว่า ได้ตังค์อ่ะ
ครับ
ถูกน้อยแต่ถูก สายันสัญญาว่าอะไรเนี่ยถูกน้อยๆได้น้อยๆแต่ได้นานๆ
ได้นาน
ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ การจะถูกเลขอ่ะมันยากแต่เราสามารถที่จะถูก ได้ทุกรอบทุกรอบอ่ะ ก็ถือว่าดีเพราะว่าการถูกเลขไม่ใช่ง่ายเนาะ
ๆครับถ้ามีบุญ
แต่ว่าเราย่อเลขให้มาถูกง่ายขึ้น ก็ถือว่าดีใจกับ
ครับ
FC ครับ FC อยากลุ้นหรือยังว่าซองที่23เลขอะไร หรือว่าอธิบายก่อน
ครับ
ครับ
ว่า FC ท่านใดที่ยังมายังไม่เคยเห็น
มาใหม่เนาะว่า
มาใหม่ก็เยอะเพิ่ม
ครับ
ครับ
จำนวนคนดูมาใหม่เยอะ
ติดตามเพิ่มใหม่เขาเยอะครับท่าน
ติดตามใหม่เยอะมากครับ
ครับ
ยังไม่รู้ว่าที่ไปที่มาของ
ซอง
ซองละล้าน
มาจากไหนอะไรอย่างไร
ไปยังไงมายังไงถึงได้มาถึง23ซอง
อันนี้ทำความเข้าใจ FC ก่อนว่า FC บางคนว่าเอ๊ะทำไมพูดเยอะพูดนาน
ครับ
คือแอดที่มาทำคลิป คือบางทีต้องการนาทีเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายอันนี้
ครับ
พูดแทนช่อง
ครับ
ครับผม
คือมีค่าเดินทางการทำคลิปก็ต้องมีค่าเดินทางมีค่าใช้จ่าย
ครับ
ครับ
ก็ขออนุญาต FC ว่าขอถ่ายคลิป นิดหนึ่งสักประมาณ20นาที
ครับผม
ครับ
แต่ถ้าใครที่อยากดูไวก็ นิดหนึ่งเนาะ
ก็ไม่อยากให้เลื่อนผ่านนะท่าน
ครับ เรื่องครับ
ก็ไม่อยากให้เลื่อนผ่านเนาะ
ก็อยากให้ดูตลอด
ครับก็อยาก
อยากให้
ว่า
ให้ดูใช่
ดูตลอดเพราะว่ามันเหมือน
ครับอยากให้รู้ว่าที่ไปที่มาบ้างว่า
ให้เป็นกำลังใจหน่อยให้ ครับ
ไปยังไงมายังไงวิธีการเสี่ยงโชค
เป็นยังไงใช่ ใช่อยากให้รู้วิธีการเลขไปยังไงมายังไง
เออ ครับผมที่ไปที่มา
ครับ
ที่ไปที่มาของเลขเหมือน
ครับ
เราอยากต้องรู้รายละเอียดเนาะ
ครับผม
เหมือนว่าเราแกงอร่อยเราจะตักกินแต่เนื้อไม่ใช่เราก็ต้อง
ครับ
ครับ
<laughs> มีผักมีอะไรปนด้วยเนาะ
ครับ
มีเครื่องปรุงปนด้วยจะได้อร่อย
ครับผม
ครับถ้าเปรียบเทียบนะครับก็คือที่มาที่ไปของเลขมายังไงไปยังไงซื้อยังไง
ครับ ครับผม
คือบางที ซองที่22ที่ผ่านมา คือเอาตัว3ตัวนี้เป็นหลัก
อืม
จะมี3ตัว2ชุด3ตัวนี้เหมือนซองที่22นี้อธิบายย้อนนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
ยังมาก็ยังไม่ปล่อยซองที่3 925เนี่ยมันตัดได้6กลับ
ครับ
อืม
ตัด92 95
โอ้
อืม
52ตัดไปมาเนี่ยเท่ากับได้6กลับเลยนะ6กลับแล้วก็เราเอาตัว3ตัวแถวล่าง817 71 17 18ที่ถูกอ่ะ8117แล้วก็87ก็เท่าอีก6กลับ
ครับ ครับ
ซองละล้านเนี่ยซองหนึ่งเนี่ย ซื้อได้6รอบ คือซองหนึ่งเนี่ยที่เราไปเอามาเนี่ยเพราะว่า
ครับ
มันเท่ากับจันทร์พุธแทบจะจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์
ครับ
ถ้าให้ผมลงไปเอาที่ลาวทุกรอบไม่ไหว
ไม่ไหวนะท่านเนาะ
ครับคือไปครั้งหนึ่งต้องได้6รอบ แต่ว่ามันจะมีข้อดีตรงหนึ่งคือ ให้ซื้อตัวเดิมทั้ง6รอบ
ครับผม
ยังไงท่านก็เข้าแน่นอนเลขเข้าแน่นอน ครับก็ถือว่า6รอบก็ถือว่ายังไงก็ต้องเข้า เอาตัว3ตัว หน้าเป็นหลักเพราะ3ตัวหน้ายังไงก็ออกทุกงวดอยู่แล้ว
ใช่ท่าน
ที่6กลับเลยอย่าง925ซื้อ95 52 95 25 817ก็81
ครับ
87 17 87เนี่ยเหมือนงวดที่ผ่านมาที่เข้า อย่าง2ตัวหลังก็อย่าง ตัวท้ายก็คือเป็นเลขที่มารวมกัน
ครับ
ครับเป็นเลขที่เอามารวมกัน ก็คืออย่าง มันมี952 92และ03มันมี817คือทุกอย่างที่เป็นเลข3ตัวน่ะ แต่ตามเลขพระอาจารย์แล้วเขาจะตัดให้อยู่กลับหนึ่งเขาตัดให้3กลับ
ครับผม
ครับอย่าง92 95ครับเดี๋ยว FC จะงงก็คือ เอาตัว3ตัวเนี่ย เป็นเลขหลัก3ตัว2ชุดเป็นเลขหลัก
ตัวหน้าใช่ไหมท่าน
ตัวหน้าเป็นหลักใช่ตัวหน้าเป็นหลัก ตัวหลังเป็นรอง
ครับ
ครับก็คือ หรือท่านชอบไปซื้อ6กลับก็ได้ คือถ้าซื้อ6กลับซองละล้านเนี่ยตกประมาณ18เลข
อืม18เลข
ก็ว่ามันเดี๋ยวมันถึงไหม
18 หรือ12ท่าน
12แล้ว
มีสอง
บวกข้างหลังอีก 2ก็เท่ากับ12บวกอีก4
อ๋อ
16 16กลับ
ครับ
เท่ากับ16เท่ากับ16กลับแล้วคูณด้วย3คูณด้วย3ตัวตัวเต็งก็เท่ากับ18
อืม
ครับรอบหนึ่งมี18ตัว รอบหนึ่งมี18ตัวกลับเสร็จสับเลยนะ18 ตัวพร้อม3ตัว
ครับ ครับ
ถ้าเราลงทุนอันนี้เป็นอธิบายความเข้าใจก่อนว่า 18ตัว คูณ2เท่ากับ36
อืม
36ก็เท่ากับ40 40 40กว่าๆนะ
ครับ
เท่ากับ36แต่ถ้าออกบนออกล่าง มันก็ได้เยอะ ออกบนด้วยหลังด้วย
ครับ
แต่ถ้าออกแต่ล่างอย่างเดียวหรือบนอย่างเดียวถ้าจะได้ 60% ถ้าลงทุนจะได้ประมาณ 60% ครับแต่รอบที่ผ่านมาก็คือว่าเข้าเยอะ คือเวลาจะซื้อให้ตัด เลขใบเดียวกันแต่ตัดถูกอยู่ที่บุญแต่ละท่าน
ครับ
ครับแต่ให้เอา3ตัวหน้าเป็นหลักเพราะ3ตัวหน้านี่ เอส2ท่านจะรู้ว่าออกแน่นอน เพราะไม่เคยพลาดจริงๆเนาะ
ครับไม่เคยพลาดเลยท่าน
ไม่เคยพลาด2ตัวหน้าเนี่ยเข้าจริงๆเข้าเปิดปุ๊บเข้าเลย
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็น ความโชคดี ของแต่ละท่านนะที่ได้ดูคลิปนี้
ครับผม
ครับใครที่ผ่านมาก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านดูไปก่อน ดูให้จบ ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันซองที่3พร้อมหรือยัง
ครับ พร้อมแคปเรียงครับพี่น้องครับ
ครับมาลุ้นกันทั้งแอด2 คนแหละมาลุ้นกันว่าเลขไปยังไง
ครับมาลุ้นกัน
ที่จะเปิดนี้แอดก็ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เคยเห็นครับท่านยังไม่เคยเห็นเลย
นี่ก็เปิดผมเก็บไปยังไม่ให้ดูพร้อม FC ไปเลย
ครับผมพร้อมๆกัน
ครับพร้อมกันเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ตรงกันยังไงมาดู
โอ้โห
นี่ครับ ครับ
ตรงกันเลย
ซองที่ 23/1 ถึงวันที่ 27 มีตั้งแต่วันที่
ครับผม
15 17 วันที่ 20 22 24 27 6 รอบ
อืม
ซองที่ 23/1 นะครับมาใหม่เปิดใหม่ ซิง วันจันทร์นี่แหละครับ
ครับ
ไม่ใช่วันพุธ
วันพุธ
980 92 90 14
ครับ
523 53 64แต่เพราะว่าเลข523มีคนชอบนะ
อืมใช่ครับ
ไม่รู้ตรงอะไรก็ไม่รู้ตรง
อืม ตรงกับ
กับเลขรถทะเบียนรถ
เออมาอีกแล้วเนี่ย โอ้
ผม เอ๊ะมา ผมว่าโอ้ ตรงน่าจะตรงกับทะเบียนรถของใครอีกหลายคนแหละดูแล้ว
ครับผม
ของแอด ที่นี่ที่จะบ้านเราไม่รู้เคยมีแต่งอยู่
ครับเข้า
ครับ
เคยเตะรัฐบาลไทยสาม
ไทยเนาะ
เรียนรัฐบาลไทยตามตัวตรงนี่มาเนี่ยครับมาเลขมาอย่างนี้จริงผมไม่สามารถที่จะสลับตำแหน่งนะ
ตัวตรงๆครับพี่น้อง
ครับ
มาอย่างนี้ก็ปล่อยอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ครับ
ครับซองที่ 23/1
ครับ ครับ
ระวังถ้าซื้อรอบแรกเนี่ยระวังให้ดีถ้าท่านซื้อ98แต่ไทยเอลาวชอบมา98มาตัวตาให้ตัดหน้าตัวขีด98ก็80แล้วก็90อันนี้เท่ากับ6กลับนะ เพราะว่า 980เราตัด80แล้วตัด90เนี่ยตัด
อืม
ครับ
89มีค่าเท่ากับ3กลับตัดให้เรา3กลับ
ครับ
ครับแล้วก็14 14เป็นตรงเอง ครับ
อืม
ก็ถือว่า ใกล้ๆแล้วล่ะเพราะว่า วันที่16ก็มันจะออกเนาะตรงกัน 14ด้วยตรงกับเลขวัดป่าด้วยวัดเมือง
ครับ
ครับ
เนี่ยตรงกัน ครับ
สำหรับเปิดซองแรกนี่ เปิดรอบแรกนี่ช่างชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
อันนี้เป็นชอบความส่วนตัว
ครับ
ผมชอบแถวบน
อื
ให้เกียรติแถวบนนิดหนึ่งลง
ม
อืม
มาก่อน
ครับ
แสดงว่า จะออกรัฐบาลลาวก่อนแล้วไปรัฐบาลไทยหรือเปล่านี่
ใช่ครับเพราะ
เพราะเป็นตัวเดียวกัน
15 16 เบียดกัน
ครับ
แล้วเลขคล้ายกันด้วยนี่
อืม คล้ายกันมากเลย
ครับคล้ายกันมาก
การเลขคล้ายกันเหมือนกันรัฐบาลไทยเนี่ย ท่านจะจับไปวันที่15ตัวนี้เป็นที่15นะ
ครับ15ก่อน
ที่ตรงกับวันที่15 ตุลาคมเราเปิดซองแรก
ครับ
ครับ
วันที่16ท่านจะดึงไปแถวบนไปก็ได้
อื
อืม
ม
มีสิทธิ์รอบปีซองที่2ตรง
ครับ
ครับ
ถือว่า
980
ถือว่าเป็นเลขกลุ่มเดียวกันเลยท่าน
เป็นเลขกลุ่มเดียวกันที่เลขอยู่ในกลุ่ม
ครับที่สวยงามมากเลย
สวยงามครับ980ก็อย่าลืมถ้าคนชอบอาจจะเป็นเราลอง สัก680ก็ได้หรือ 60ก็ได้
ครับ
อืม
อาจจะกันไว้น้อยๆตัวนี้อาจจะเป็นตัวละ10ตัวกลับอาจจะเป็นตัวละ5กันไว้
โอ
อืม
กัน้เพื่อขึ้นทุน
ขึ้น
บังทุนไว้
ครับ
ครับบังว่าบังทุนไว้ครับ
ถือว่าซองที่13รอบแรกนี่ช่างชอบด้านบนเนาะ แถวบน
ซองที่23ชอบแถวบนวันที่15นะ
ครับ
ครับวันที่ 15
วันพุธ ครับ เปิดวันพุธ
ครับ เป็นการเปิด รอบแรกเลย
รอบแรก
ครับความส่ง
23/1อย่าลงเด้อ 23/1
อย่าลงทำหนึ่ง
23/1
ครับเป็นซองที่ 23/1
2
ครับผม
ครับ
23/2
หรือท่านอาจจะชอบแถวล่างก็เป็น ความของท่านเนาะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าดูคลิปนี้แล้วขอ1คอมเมนต์
ครับ
1ไลค์1 แชร์
คนละหนึ่งคอมเมนต์เนาะ
ครับ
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 ยิ่งมีคอมเมนต์เยอะผมยิ่งดีใจ
ครับ
ครับ
แชร์ไปให้กับ FC ท่านอื่นได้เห็นได้เพื่อเป็นสะพานบุญนะท่านเนาะ
เพื่อเป็นสะพานบุญครับมีโชคมีลาภได้ทำบุญด้วยกันงานกฐินที่จะถึงนี้
พี่น้องมี ได้ ครับผม
ครับวันที่15อย่าลืมอย่าพลาดลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน
ครับ
ถ้าผมชอบแถวบนครับท่านจะชอบแถวแต่จริงทุกรอบให้ซื้อตัวนี้ทั้งหมดแหละ
อืม
ทุกรอบก็ให้ซื้อ ตัวนี้ทั้งหมดเลย ท่านที่ดูคลิปยังไม่เข้าใจก็คือถ้าท่านซื้อก็ซื้อ9880 09 14 อธิบายเข้าใจสั้นๆได้ถ้าท่านมาใหม่ไม่เคยซื้อคือเน้น98 ที่รองลงมาก็คือ98คือ80
ครับ ครับผม ครับ
90และ 14ต่อไปท่านเน้นแถวล่างคือเน้น52
อืม
23 53แล้วก็67 ครับ
ครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นแนวทาง วันที่15
ครับ
ตุลาคม2568
ครับ
ครับ
ครับผม
เป็นซองที่ 23/1 นะครับพี่น้องครับ
ครับ
หลังจากเราก็ได้เดินทางมาตั้ง 23 ซองแล้วแต่เนาะ
ครับ
แต่ว่าใหม่ๆซองแรกถึงซองที่13 12 13นี่ แตก3ตัวทุกรอบนะแต่เนาะ
มีแตก 3ตัว
กำลังมา
ครับผมคิดว่า
แตกตัวนั้นดังมากเลย
ภาวนาให้รอบที่ 23 แตก3ตัวเหมือนกันนะท่านเนาะ
ครับผม
ครับ
ถ่ายคลิป
ครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็ ให้ช่างจรวดอธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สรุปให้พร FC สุดท้ายเชิญช่างอีกครั้งรอบหนึ่งครับผม
ครับเนี่ยซองสุดท้ายวันที่15ถ้าซื้อก็ซื้อ980แล้วก็90และ14ถ้างบน้อยงบน้อยนะ
ครับ ครับ
ซื้อ 980 90 14แล้วก็25
ครับ
23 53และ6แล้วก็67นี่หมายถึงท่านงบน้อย
ครับ ครับ
ครับ
แต่ถ้าจะมีงบก็
ครับ
ไปกลับ6กลับ
อืม
ต่อรอบนะ
อืม
รอบพอท่านมีที่มีพอที่จะมีงบประมาณก็6กลับต่อรอบ
ครับ
98 89 80 08 90 09แล้วก็
ครับ
ครับ
5 2 3 2 3 5 3 5 2ท่านที่มีงบ
ครับ
พอที่จะไป คือมีงบพอประมาณพอที่จะซื้อได้แต่ถ้างบ
ครับ
ครับ
น้อยก็ซื้อตามนี้ก่อน
ครับ5 บาท 10 บาท
ตัวนี้ เป็นแค่แนวทางนะท่านเนาะ
ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง
ครับ
ครับ
ก็อยากให้ท่านถูกทุกรอบทุกงวด
ครับผม
ขอถูกแค่ รอบ
รอบละ
ละตัว
ครับรอตัว
สองตัวสองตัว
ไม่หวังเยอะแต่ขอให้เข้าทุกรอบ
ครับ
และเข้าจริงๆ
สองตัวสามตัวก็ได้นะท่านเนาะ
ครับครับหรือถ้าเป็นไปได้บุญบารมีเพิ่มขอรอบละทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ครับ
ขอถูกทั้งบนทั้งล่างทุกรอบทุกรอบก็ดีแต่ภาวนาขอให้เข้า
ครับ
รอบละ
รอบ
ชุด
จุดครับ
ครับ
ครับนี่ครับ เฮงๆปังๆ
ครับผม
ครับ
ครับสาธุสาธุได้บุญด้วยกัน
ครับ ครับผมที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็วิธีเรียบง่ายแล้วก็ช่างเองก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เนาะ
ครับ
ว่าหวยจะออกตัวไหนเราก็ทำเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ให้พี่น้อง FC ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ครับ
เราทำเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้น พี่น้องครับและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ
ครับ ขอบคุณ
ที่เป็น คนใจบุญเนาะ
ครับสะพานบุญครับ
ครับผ่านบุญ
เป็นแนวทางเพื่อ สะพานบุญให้กับ FC ท่านได้โชคดี
ครับ ร่วมบุญด้วยกัน
อยากจะร่วมทำบุญสร้างกฐินเนาะ
ครับ ครับ
ครับกฐินด้วยกัน
ครับช่างจรวดก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์
โทร
นะครับ
098
ครับ
121 5055
ครับ
ครับ
ครับทำบุญร่วมกันบุญกฐินที่จะถึงนี้
ครับและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ FC นะครับพี่น้องครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะ
ครับกำลัง
เพื่อจะแจ้งเตือนแนวทางดีๆ
ครับ
นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งผมเองและก็วิธีเรียบง่าย
ครับ
ช่างน้ำเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้แตก3ตัวตรงๆในการเปิดรอบแรก ซองที่ 23/1 ซองละล้านผ่านตลอดเฮงๆปังๆกับช่างจรวดสวัสดีครับ
ครับ